จากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เอ้ย ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ FC สวัสดีปีใหม่ FC
สวดสวด ครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อวยพรก่อนอวยพรก่อน เดี๋ยวให้ป้าอวยพรให้ FC
ของขวัญปีนี้ขอแค่ฉันมี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราจะมารับพร
สวัสดี
ครับแต่ละคนก็ให้พรครับให้พรครับแต่ละท่านนะครับ
เดี๋ยวเราจะมารอป้าให้พรแม่ออฟ
เป็นรายบุคคลเลยก็ได้นะครับ
แบตมันหมดพี่น้อง
ให้ทุกคนอวยพรแต่ละช่อง อวยพร พูดอวยพรเลยก็ได้ครับ
สวัสดีปี 65 นะคะ FC ทุกท่านที่อยู่กับเราวันนี้นะคะ
พ่อใหญ่พงไม่ไปสวนยางเหรอครับ
ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งที่ดีในปีใหม่ปี 65 นี้นะคะทุกคน ปีขาใช่ไหมปีนี้ ปีขาหรือเปล่า
ปีอะไรปี
ปีขาใช่ไหม
ต่อไปปีอะไร
ปี 65ครับ
ปี 65คือ
ปี 65 ปีขาหรือเปล่า
สวัสดีปี 65 ปี
เสือปีอะไร
ขานครับปีเสือปีขาน
เอาปีขาหรือปีเสือนะคะ
ปีเสือปีขานครับ
ขอให้ เขาเรียกว่าขอให้อยู่กินอย่างเสือค่ะมีของกินมีอาหารการกินมีเงินทองไหลมาไม่ขาดสายนะคะทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายทุกท่านแข็งแรงนะคะสำหรับปี
อันเดียวกันครับ
65 นี้ตลอดปีตลอดไปค่ะทุกคน ขอให้กินอยู่สมบูรณ์พูนสุขทุกคนทุกท่านในปีหน้าปีนี้นะคะปีนี้65ค่ะทุกคน
ปี65ปีนี้เ
วันนี้ป้าร้องเพลงเยอะมากเดี๋ยวก็พรุ่งนี้อาจจะไปออกทำกระบอกเหมือนกันกับลุงก็แหละติดไมค์ ติดไมค์ ไปทั้งลุงและป้าเลยทีเดียว
มาใครอวยพรต่อเร็วแม่
ทุกคนมา FC ค่ะ
ไป
พ่อผู้ใหญ่ค่ะ
ตอนที่อวยพร FC ไม่ละหมดแบตค่ะทุกคน
ต้องอยู่ใกล้ๆหมด
ไม่หมดค่ะ อยากให้ทุกคนมาอวยพร FC นะคะเพราะว่า FC อยู่กับเรามาไม่น้อยไม่มากก็คือทุกคนให้
คนเองน้อยเองหมด
เอ้าหมุนอีกแล้ว
อ๋อค่ะ
สงสัยอยากจะลง
FC ช่องจันหอม Channel นะคะ
ใหม่ค่ะ
ก็ขออวยพรให้กับ
โอ้ยนี่ก็สงสัยอยาก
ขออวยพรให้ลุงป้านะคะ
จะลงเนาะเพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ได้
เลย
ใจให้ลุงพลป้าแตน
ขอบคุณมากคุณขอบคุณทุกคน
พศใหม่
ใช้ไม่ได้
แต่สิ่งดีๆชนะใช้ไม่ได้นะคะ และหอมด้วยนะคะแอนหอมก็เกิดปีมะโรงวันอังคารพศใหม่ก็ให้แอนหอมทุกคนทุกอย่างเช่นกัน
โอเคนะครับสุขสันต์นะครับสุขสันต์วันปีใหม่ นะคะทุกท่าน ขอให้
นะครับก็ ขอสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ทั่วโลกนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ปีใหม่นะครับให้ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ในปีพศ 2565 นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวย ทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ รักกันรักกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ YouTube นะครับ สายลุงพลป้าแตนนะครับ ที่มาร่วมสนุกนะครับ แล้วก็ มาร่วมนะครับในงานนะครับในวันนี้นะครับผมรู้สึกนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ต้อนรับนะครับได้ต้อนรับนะครับบ้านไร่ภูหลวงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ สิ่งบางอย่างนะครับตก นะครับ ลำดับแรกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับทั่วโลกนะครับที่สนับสนุน นะครับให้ทีม YouTube นะครับสาย ลุงพลป้าแตนนะครับได้มีความสุขนะครับสนุกสนานนะครับ ในวันนี้นะครับรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ครับ ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ไมค์เพราะว่าเขารอผู้ใหญ่พูดไงก็เลยใส่ไมค์มาดัง สวัสดีสวัสดีปี65นะคะทุกท่าน FC ทุกท่านทุกคนที่อยู่กับลุงกับป้าที่นี่นะคะ ที่อยู่กับเราเคาน์ดาวน์จนถึงปี65นะคะทุกคนปีหน้าปีนี้เนาะปี65แล้วปีเสือปีขานนะคะทุกคนขอให้ทุกคนนะคะ อยู่กินอย่างเสือค่ะทุกคนของกินหลายๆแซ่บๆนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องอย่าขาดสาย กินจนแบบ พุงแตกคือ กินอ้วนรวย
บ่เอาแล้วบ่พุงแตกแล้ว
พุงแตกไปเลยขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะทำงานกิจการงานใดนะคะ ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านพบกับเพื่อนที่ดีๆ คู่รักที่ดีๆ ที่ทำงานที่ดีๆ อนาคตที่ดี ให้ดีหมดเลยนะคะ ทุกคน ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาก้ามากายนะคะ ทุกคน สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าสุขภาพแข็งแรงเราก็เดินต่อไปได้ และก็เงินทองก็ไหลมาเทมาตามมานะคะทุกคน รักทุกคนมากๆค่ะ ยูทูบเบอร์ส่วนหนึ่งก็กลับบ้านนะคะ กลับบ้านไปเคาน์ดาวน์ที่บ้านกันนะคะ ส่วนอยู่ที่นี่ก็สนุกสนานกันเต็มที่ค่ะ ป้าก็ไม่ยอมปล่อยไมค์ ก็ครั้งนี้ครั้งแรกที่ป้าร้องเพลงแบบว่า ยาวมาก
อีกไหม
ฮะ
เราจะสนุกอีกไหม
สนุกได้อีกได้อีก
โอเค
จะเอาทุกวันหรือเปล่า
วันนี้แหละ
เอาแค่วันนี้ใช่ไหม
นี่
ก็ต่ออีกเหรอ
ต่ออีกไหม
แต่ว่าในคาดเอลบอก
ต่ออีกไหม
ต่ออีกหรือเปล่า
ผมว่าย้ายที่ดีกว่าครับแบตไหวไม่ไหว
แบตหมดแล้วนะ
แบตหมด
สวัสดีปี 65 นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยใจเฮงๆปังๆนะคะยูทูบเบอร์ขอให้มียอดเยอะๆนะคะปี 65 นี้นะคะทุกคน สาธุค่ะ
สาธุครับ
จะกลับไปหาลุงเหรอ กลับไปหาลุงลุงพาสวดมนต์นะ
ลุงหลับอยู่หน้าพระพรหมแล้ว
นอนรออยู่ ผมเข้าไปดูแล้ว
พรุ่งนี้เราค่อยจัดการ
คืนนี้ปล่อยมันก่อนเนาะ
ลุงก็ใช่สวดปีที่แล้ว พอถึงปีนี้ปั๊บลุงก็ฝันว่าได้สวดมนต์ ไม่รู้มันฝันกันหลายคนหรือเปล่าไม่รู้
ฝันอีกแล้ว
ฝันเรา
ช่วงนี้ฝันกันบ่อย
วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะยูทูบเบอร์ทุกคน โอเค
ให้ดูไปนอกนะดูไปนอกตัวแทน
อวยพรทุกคนค่ะ จริงๆไม่อยากให้ทุกช่องที่อยู่ที่เนี่ยน่ะมาอวยพรทีละคนทีละคนนะเพราะ FC ที่ประจำช่องแต่ละคนเนี่ยเขาให้การสนับสนุนให้กำลังใจ อยากให้ทุกคนมาอวยพรวันเกิดเอาวันเกิดวันจันทร์ วันปีใหม่ ท่านบอกเลย
นะครับสำหรับ
ครับผมก็
จบลงเพียง
ในนามช่องช่างพง